สะระแหน่มาสะระแหน่สดจากตลาด นำมาล้างก่อน ล้างแล้วผึ่งน้ำให้แห้งนะครับ ผึ่งน้ำให้แห้ง เพื่อจะนำไปตาก ตากให้แห้งแล้ว พอตากแห้งเรียบร้อยแล้ว แล้วก็มาต้ม ต้มแล้วพอเย็นก็เอาใส่ตู้เย็นไว้ ดับกลิ่นปาก รับรองหายเป็นปลิดทิ้ง ผมกินทุกวันครับ แค่นี้ยี่สิบบาทนะเนี่ย จากเราล้างสะอาดแล้วครับ เรานำไปตากแห้งไว้ พอตากแห้งแล้ว ใส่ไปในหม้อ ต้มไว้เดือดจนเป็นน้ำสีแก่ๆเหมือนชาแก่ๆนะครับ กินดับกลิ่นปาก ลมหายใจไม่เหม็น น้ำลายไม่เหม็น รับรองร้อยเปอร์เซ็นต์ผมกินทุกวันนะขาดไม่ได้ เพราะเรากินอาหารทุกวัน คนที่กินอาหารทุกวันเนี่ย กินปากก็จะเหม็นเหมือนของธรรมดา กะปิ ปลาร้า น้ำปลา อาหารต่างๆที่ไปหมักหมมในร่างกาย มันก็เกิดอาการเหม็น พอเหม็นแล้วเราหายใจออกมา น้ำลายเราก็เหม็น ลมหายใจก็เหม็น ถ้าท่านกินสะระแหน่นะครับ ใบสะระแหน่สดนำมาตากแห้งนะครับ และนำมาต้มแบบนี้นะครับ รับรองว่าท่านกินไปแล้วเนี่ย กินปากจะไม่เหม็น น้ำลายไม่เหม็น ผมกินทุกวันครับ เพราะคนเรากินอาหารทุกวัน เพราะฉะนั้นแล้วกินทุกวันแล้วทำให้ ลมหายใจไม่เหม็น คนที่เคยกินปากเหม็นๆนะครับ ถ้าท่านไปใช้ยาบ้วนปากเนี่ย ยาบ้วนปากเนี่ยมันจะใช้ได้แค่ภายนอกแค่บริเวณปาก แต่ว่า น้ำสะระแหน่ที่เรากินไปเนี่ย มันจะเข้าไปในท้องเรา มันจะช่วย ล้างสารในนั้น ทำให้สาร ที่ร่างกายที่เรากินเข้าไปเนี่ย เกิดอาการนอนก้นหรือการกำจัดกลิ่นนะครับ ทำให้หายไป เพราะฉะนั้น ท่านไปต้มกินแบบนี้นะครับ แล้ว น้ำต้มมันเนี่ย หลังจากเย็นแล้วนะครับ ท่านเอาไปแช่ใส่ตู้เย็นไว้ แล้วเวลาท่าน ซื้อปลามาถ้าปลามีกลิ่นเหม็นคาวนะ ท่านก็ใช้น้ำสะระแหน่ที่ท่านแช่ตู้เย็นไว้เนี่ย หมักไว้เลย หมักไว้สักห้านาทีสิบนาที ไม่ว่าจะเป็นเนื้อเป็นปลาเป็นอะไรก็แล้วแต่ที่มีกลิ่นเหม็นนะครับ เมื่อหมักน้ำสะระแหน่แล้วกลิ่นก็จะหายเหม็นทันที แล้วมาทานกับข้าวกินก็จะอร่อยกว่าเดิม อย่าลืมนะครับลองไปทำกินกันใบสะระแหน่ตามท้องตลาดนี่นะครับ ผมซื้อมายี่สิบบาท เอาไปตากแดดให้แห้ง แล้วมาต้มกินแบบนี้นะครับ ปากไม่เหม็น ลมหายใจไม่เหม็น แน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ผมกินแล้วครับ สวัสดีครับ